แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึง วางจิตใจให้ balance หน่อยและคิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรมากสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากรู้ให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับ เราก็ต้องขยันหน่อยและมีจิตใจผู้ให้นิดนึงนะครับแล้วดวงคุณที่ปังแบบมากพอตัวอยู่กันนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้หัวผลที่เลือกไพ่สามมากนะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ คิดดีทำดีพูดดีหน่อย ใจเย็นนิดนึงแล้วก็วางจิตใจให้แปรปรวนหน่อยนะครับแล้วดวงคุณที่แบบมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างดวงไพ่ที่หนึ่งสองสาม ไอ้ไหนไอ้ไหนเด็ดสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ ชุดที่หนึ่งเด็ดสุดนะครับว่าตามไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอุ่นใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันรายการโปรดกดเปย์ขวาแจ้งได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชกรหมอดูมิสนี่ สวัสดีครับ